อ่เรามาดูกันต sure <to> sure ่อเลยนะครับที่ข้อที่เท่าไหร่ครับน้องข้อที่สิบเก้านะมันไปเชนก่อนนะน้องอันที่หนึ่งแปลว่าอะไรครับ violent violent แปลว่าอะไรครับน้องเบอร์โอนซ์แปลว่ารุนแรงก็ะทำรุนแรงนะผิดกฎนะผิดกฎอันที่สองแปลว่าอะไรครับ force force แปลว่าอะไร ฟอสล้วแรงใช่ไหมฟอสล้วแรง mm hmm. ฟูคืออะไเยอะใช่ไหมเพราะเต็มไปด้วยแรงเ mm hmm. ยอะมีพลังมากมายนะข้อสามแอคท g r e อ s i v e แปลว่าหัวรุนแรงใช้กำลัง เสียอะไร exciting exciting มาจากคำว่าอะไรน้อง exciting มาจากคำว่า excite นะครับ excite exciting แปลว่าว่าตื่นเต้นเห็นขนาดนี้ต้องตอบอะไรแล้น้องต้องตอบข้อเสียแหละ exciting ตื่นเต้นเพราะดูดิอ, 3. อาสามอะไรมันความหมายอะไรความหมายใกล้เคียงกันมากทั้ง oil a n e ทั้ง forceful แล้วก็ทั้ง aggressive นะ ก็คืออะไรรุนแรงนะรุนแรงแรงรุนแรงรุนแรงเหมือนกันนะแล้วก็รุนแรงเหมือนกันในขนาดที่เอ็กไซที่นี้ไม่เกี่ยวเลยนะแปลว่าน่าตื่นเต้นนะคนนี้ง่ายมากนะเพราะว่าอะไรมันจะสับไปง่ายเนาะมันจะสับไปง่ายนะน้องเนาะถ้าเกิดน้องเห็นแล้วนะโอ้ไม่เห็นง่ายเลยพี่แปลว่าน้องต้องอะไรครับน้องแปลว่าน้องเพราะจะสับยังไม่แข็งแรงนะต้องอะไรต้องท่องพับต้องท่องผับมากขึ้นนะครับน้องอันนี้มันจะทำไม่ง่ายนะ เดี๋ยวเรามาแตกสับกันดีกว่านะแตกสับเนิร์นที่ทราชอบแตกสับอะไรข้อหนึ่งแตกสับทั้งหมดสองรากนะคืออะไรคือรากที่มันมีความหมายใกล้เคียงกันกับอีกราหนึ่งที่มีความหมายแตกต่างกันใช่ป่ะเรือว่าา excite เนี่ยที่มาจ exciting เนี่ยนะมันมีคำอะไรที่อะไรที่แบบมีความหมายที่ใกล้เคียงกันใช่ไหมครับมีอะไรบ้างนะ คำว,ว่าอะไรครับอินทริวนะมีเอ็กซ์ที่เลยเอ็กซ์ที่เลยอันิเมีเอ็นลีเซนสตูมูฟสติมูเล레이 อิเล็กทร y ฟก็ได้มันมีหลายคำใช่ไหมคำน้องหรือ a r o u ว e ก็ได้นะ Arouse เอ็กซ์ไซ์ตื่นเต้นนะโหตื่นเต้นจังเลยอย่างเงี้ยรู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรมันน่าตื่นเต้นมากแล้วพี่ถามว่ารีลบปลว่าอะไรร l ดูทีวีอิสเรลเหใช่ไหมมันน่าสนกุกน่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้น แต่อันนี้ชใช้กับพวกฉากแอคชั่นนะมีส่วนร่วมนะฉากแอคชั่น,นเคือฉากแอคชั่นโหยิงกันสู้รบกันตายหาไปทีเดียวนะตายกันไปฝั่งเดียวตายกันไปเลยไปข้างเรียนนะโหคนดูเป็นไงคนดูตื่นเต้นกับฉากแอคชัช่นอย่างเงี้ยชอบคอมโบสเวล์นะเอ็กทอเกทียร์เลยนะน้องคืออะไรเอ็กเทียร์ก็คล้ายๆกันแต่อันนี้ต้องเ,เอาคำๆนิดนึงนะรู้สึกรู้สึกตื่นหนึ่งนะคำๆนะ ตื่นเต้นแบบขำขำถ้าเราสังเกตดีจะเห็นว่าอะไรมันจะเหมือนว่ามันมีสองคำมาต่อกันใช่ป่ะคือคือคำว่าอะไรเหมือนคำผสมอ่ะคือ x กับ h i l a r i y hilarity นี่มันจะคำว่าอะไร hilarious hilarious นี่แันว่าขำขำแล้ว hilarious แบบว่าโอ้ยมันฮาจังอะไรเงี้มยมาแบบปนบ้างนะแบบขำขำ i a l กซ์เชียร์เลยแล้กวก็ anime นี่คือแบบแบบขำๆเลยนะตื่นตานตื่นใจ อนิเมะเนี่ยเราต้องใส่น้องต้องเติมท้ายให้มันเป็นนามิจะกลายเป็นอะไรอนิเมชันใช่ไหมอนิเมชันแปลว่าอะไรพวกภาพเคลื่อนไหวคือแบบตื่นตาตื่นใจแบบว่ามีความสดใสาหายความน่าเบื่อไม่ไม่มีความน่าเบื่อจำเจอะไรเงี้ยเอ็นลีฟเ,เอนลีฟว,วิธีการจำนะน้องนะศาสตร์ก็คือเหมือนกับตื่นตาตื่นใจอหล,ะ,อล,ะ,อล,ะ,อละคืออะไรเอ,อ็นลีฟอะเอ็นบุคลีฟคืออะไรทำให้สดใสนะมีชีวิตชีวาสเตอร์แปลว่าอะไร เจอเนี่ยแปลว่าคนนะหรือแปลว่าปวดก็ได้เช่น stir food มีมีหม้ออย่างเงี้ยมีหม้ออาหารอยู่เนี่ยอันนี้คือหม้อนะหม้ออาหารแล้วก็เอาช้อนไปคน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 น้ำเทไงเคยอะไร stir นะเป็น verb move เนี่เคยอะไรรู้สึกอะไรตื้นตันนะรู้สึกตื้นตันสำนวนภาษาอังกฤษเนี่ยชอบชอบชอบใช้กันมากเลย I am move moved หมายความว่าไงสมมติมีพระเอกกับนางเอกใช่ไหม นังเอพูดผูดเพราะคำที่ซึ้งมากนะหรือพระเอที่แบบพูดคําได้ซึ้งมากตัวเองฝ่ายหนึ่งรู้สึกไง,งรู้สึกตื้นตันใจนะรู้สึกตื้นตันใจแล้วรู้สึกว่าเออเห็นด้วยสมมติว่าโหพูดซึ้งจนจนแบบจนรักอะจนรู้สึกว่าโหปิ๊งเลยอะไรเงี้ยใช้คำว่า move นะ I am moved คือรู้สึกว,ว,ว่าแบบรู้สึกว่าอะไรรู้สึกว่าแบบมันแบบ มันมีอิทธิพลอ่ะมันทำให้หัวใจฉันเคลื่อนไหวหรือว่าทําให้หัวใจฉันเปลี่ยนคำคิดนะ I am moved Stimulate ว่าอะไร Stimulate แปลว่าอะไรครับแปลว่กระตุ้นนะ Stimulate เป็น verb นะเป็นเ verb เป็นกิริยาแล้วการกระตุ้นนะ Stimulate ว่ากระตุ้น e l e c t r i f y r e ต้องรู้ใช่ไหมว่า electric แปลว่าอะไรว่าไฟฟ้าใช่ป่ะ e l e c t r i f y ก็เหมือนกันนะแปลว่าอะไร แล้วก็ไปดวนอีกอ่ะอิเล็กตริฟายเนี่ยเหมือนกับว่าทำให้อะไรทำให้เหมือนกับว่าทำให้เตื่นเต้นเหมือนมีไฟฟ้าช็อตนะอึ๊ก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 อย่างเงี้ยคืออะไรแปลว่าอะไรทำให้ตื่นตัวเหมือนกันนะทำให้กระตุ้นอะไรแปลว่าแปลว่ากระตุ้นก็ได้เหมือนไฟฟ้าช็อตอะเหมือนกับบึ๊บบึ๊บบึ๊บนะอิเล็กตริฟายนะเหมือนอิเล็กทริกแล้วก็เอาราวคืออะไรยั่วยวนนะยั่วยวนแต่นนี้จะอ่อนนะเซ็กซ์หน่อยนะนี่อ่อนนะเซ็กซ์ อนาอยโยโยนเนียน่ยเสร่าอารมณ์ทางเพศนะแห่อารมณ์ทางเพศอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วอีกความหมายเอ่อไอพวกเอ็กไซ e r c ใช่ป่ะก็ต้องมีคำหนึ่งใช่ไหมที่ต้องแตกใช่ป่ะคือคําว่าอะไรครับน้องแตกสัพท์อีคำหนึ่งเนาะที่นอกเหนือนจากเอ็กไซ s e ก็คืออะไรก็คือแก้สาวคำที่โจทย์เขาให้มาใช่ไหมก็คือค่อยถูกต้องแล้วอยู่ด้วยกันนะมีอะไรบ้างมี v i o l ล n c e มีฟอ r c e f u l แล้วก็มี aggressive ที่นี่มีคำอื่นอีกไหมที่มีความหมายที่ใกล้เคียงกันมากมากกว่านี้นะมีอะไรบ้างมี powerful มี sharp มีอะไรมี smart มีอะไร vigorous แล้วก็มีอะไร hefty ทันเดร์สนะมีอีกนะแต่พี่ขอแปลทีละส่วนๆนะแปลทีละครึ่งๆแล้วกันเพราะว่าดูมันเยอะเกินไปแล้วมันแบบมันตูมเดียวนะคือเรารู้ใช่ไหมว่าอะไรว่าโอเลนฟอสฟูเอ็กซ์กิสต์แปลว่าอะไรใช่ป่ะเพราะพี่เพิ่งบอกไปตะกี้นะแล้วทีนี้พี่ถามน้องว่าพาวเวอร์ฟูแปลว่าอะไรพาวเวอร์คืออะไรแรงคืออะไรพาวเวอร์เต็มไปด้วยพลังงานใช่ไหมคืออะไรแรงเยอะนะแรงเยอะเต็มไปด้วยพลังงาน ชาฟเนี่ยอาจจะชาฟเนี่ยจ,จะแบบไม่ค่อยแรงมากนะแต่อะไรคมนะอาจจะไม่แรงแต่ฉลาดนะคมสมาร์ทว่าฉลาดวิกัสแปลว่าอะไรครับวิกัสในเริ่มยากแล้วสัตว์ในตอนนี้เริ่มเข้าสู่โดนระดับนรกแล้วนะวิกัสแปลว่าอะไรครับแปลว่าแข็งแรงนะงคล่องแงองคล่วว่องไวแข็งแรงคล่องแคล่ว ว่องไวนะเฮฟตี้ว่าอะไรครับน้องเฮฟตี้อันนี้ก็เป็นสัตจจัยเหมือนกันนะน้องคือโซนนี้จะเป็นโซนที่ยากแต่สําคัญมากเพราะว่าอะไรโจทย์ปี๊ดหน้าควันาาจ,จะถ่ามเวลาคือคือเขาก็คือแน่นอนแหละว่าโจทย์เขาไม่ไปทำอะไรเอาคําเดิมมันออกแน่ๆใช่ไหมแต่เขาจะเอาอะไรอาจจะเอาความหมายที่ใกล้เคียงกันมาออกซ้ำนี้นี้แล้วถัดไปใช่เปล่าใช่เปล่าอานต่อถัดแล้วถัดไปเฮฟตี้เาาปลว่าอะไร เฮฟตี y, ้เพราะมีขนาดเดม่มากขึ้นมานะขนาดใหญ่อันนี้คือในขนาดอย่างเดียวไม,ไม่ไม่ใส่แรงเลยขนาดใหญ่ลูกเดียวเลยนะขนาดใหญ่ลูกเดียวแล้วก็มีอะไรมีทันเดอรัสทันเดอรัสนี่แปลว่าอะไรทันเดอร์แปลว่าอะไรครับเราทันเดอร์ทันเดอร์เพราะใฟ้าใช่ป่ะทันเดอร์นี่คืออะไรดังหรืออะไรหรือเร็ว หรือน่ากลัวนะเหมือนอะไรเหมือนสายฟ้าฟาดเหมือนฟ้าผ่านะเหมือนเมื่อกี้การฟ้าผ่าเป็นไงน่ากลัวทุกคนกรี๊ดใช่ไหมทุกคนกรี๊ดน่ากลัวไหมทั้งกลัวทั้งดังแล้วก็มีแสงใช่ป่ะทางด้านลงเนี่ยก็จะมีความหมายรวมๆกันนะเกีก่ยวกับฟ้าผ่าแต่ใช้ใช้ใช,ใชกับคนนะคือมีแรงมากน่ากลัวมากหรืออะไรเงี้ย ที่แรกมาดูแบบว่ามีคำเะไ็บ้างมีหลายคำเลยมีซาเวย์มีอะไร r ฟ c ร o ชสมีเลรมี i e ียสมีบร u ทัลมีเดามิจิ้งเพนฟู l เลชัล เดลี่ฟาทอกพี่ไม่เขียนนะให้น้องจดตามนะต,ต,ตามที่พี่พูดเพราะว่าพี่จะเขียนแล้วนะซาวเวชแปลว่าอะไรน้องน้องหลายคนที่เป็นคอหนังเนี่ยคงจะเคยเห็นแล้วแหละว่ามันว่าในเรื่องเทอร์มินาเตอร์ในซีรีส์ของเขาเนี่ยนะจะมีคําว่าอะ inator, City, ไรเทอร์มินาเตอร์เซตีเซฟเวชใช่ไหมคือการทําลายล้างในชะ่ไหมซาวเวชแปลว่าการทําลายล้างแบบการทําลายเมืองให้อะไร ก็เป็นหน้ากรองอะไรอย่างที้เป็นต้นสวิสเนี่ยจึงแปลว่าอย่างนี้มาไปเฟโรเชียสเฟโรเชียสแปลว่าอย่างไรเฟโรเชียสคำนี้เนี่ยเราบางคนผมเห็นแล้วผมอะไรวะเนี่ยแปลกจริงๆนะเฟโรเชียสคืออะไรคือน่ากลัวมากนะคือน่ากลกัวสุดๆเลยน่ากลัวสุดๆน่ากลัวดุร้ายนะดูดุร้ายเฟโรเชียสดูดุร้ายเดี๋ยวพี่ต้องถแทนคำหนึงพี่พี่พี่เพิ่พพพพพองเจาออกคืออะไร vicious อันนี้โคตรสำคัญมีโอกาสออกสูงมากร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอ่าสูงมากนะเฟรยสแปลว่าอะไรเฟียสือเฟียสฟูสฟสคืออะไรดุร้ายเช่นเสือดุร้ายแบบนี้มักใช้กับอะไรพวกที่มันแบบมีเขี้ยวเยอะๆเช่นไอ้พวกเสือพวกสิกสงโตอะไรพวกนี้ที่พบไม่ได้ในตัวคบเหยื่ออย่างเงี้ยคือเฟรยสต่อไปคือบูทเทลบูทเทลแปลว่าอะไรบูทเทลแปลว่าสบกสมบมสบักสมบมนะ,ะคือเหมือนกับว่าโอ้โหเบลลี่บูทเทลคือน่าสงสารม,มากเลยเนี่ย เจอกบบสึกหนักเช่นจัสลักแชมเปี้ยนลีกอย่างเงี้ยแมนยูเจออะไรนะรอบแรกเจอเชลซีรอบสองเจอลิเวอร์พูลรอบสามเจออาร์เซนอลรอบสี่เจออะไรเจอเรียมาดริดอะไรเงี้ยถือว่าถือว่าบูชอบมากคือสายนี้หนักว่ะนะน่าสงสารนะต่อไปไดเมจจิงคืออะไรไดเมจแปลว่าอะไรหรือดามาชได้ไหมไดเมจแปลว่าอะไรความเสียหายไดเมจจิงคืออะไรคือมีแนวโน้มว่าจะอะไรว่าจะให้เกิดความเสียหายมันคือน่ากลัวนั่นเองนะแล้วก็มีคำเนึ้อคือเพนฟูเพนแปลว่าอะไร Pain ful. Pain ful. เพนหมายว่าความเจ็บปวดเพนฟูลถึงแปลว่าอะไรน่าเจ็บปวดอย่างยิ่งนะนะแล้กวก็่าเลสโซ่เลสโซ่กับเดดลี่นี่มีคำมหมายสองสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันเลสโซ่กับเดดลี่คืออะไรมีอันตรายหรือมีผลกระทบถึงตายเช่น she is very really deadly มันหมายว่าอะไรถ้าเกิดเธอมาจู่โจมฉันเนี่ยมีโอกาสตายว่ะถึงตายทีเดียวนะฟอร์ทเลก็เหมือนกันเพราะว่า,าถึงตายถึงชีวิตนะสุดท้ายที่ไปแถมคืออะไรคือ vicious มันแปลว่าน้อ,นองทำไมพี่พี่ถึงนเน้นนั่งเลย vicious เนี่ยเป็นคำแบบ adjective นะท,ที่แสดงอาการหนึ่งของคนนะสแบบสดงลักษณะของคนที่อะไรชั่วร้ายนะชั่วร้ายมาก she is very vicious ไม่เป็นสมบูรณ์ของสุดยอดแห่ง,งความเลวนะ้องคืออะไรทั้งความคิดเร็วๆความคิดชั่วๆแบบแม่มดแม่มดอย่างเงี้ยนะแล้วก็รวมถึงอ,อะไรรวมถึงแรงอันมหาศาลของเดอะฮักอะไรก็ว่าไปนะรวมพลังนึงรวมพลังสองคำนี้ถึงแปลว่าอะไรถึงแปลว่า vicious นะตัใช้คำ vicious เนี่ยอธิบายนะเราอะไร คนที่เลวทั้งจ e ิตใจและร่างกายนะคือเพอหมดนะก็คือสุดยอดแห่งความเลวนั่นเอง i c ช o u s ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับการแตกศัพท์ที่ถ erm ือว่าอะไรเยอะไหมน้องเยอะมากแล้วน้องเยอะมากพี่ว่าเยอะมากเป็นคําที่พี่คิดว่าพี่อาจจะแตกไปเยอะที่สุดในตั้งแต่พี่เคยสอนมาทีเดียวนะก็ต้องตอบให้หมดนะครับทุกคำเพราะว่าคําพวกนี้ก็คือว่าอะไรคือคําที่พี่เลือกไปแล้วนะว่ามันอะไรมันไม่ง่ายนะ ก็แน่นอนว่ามันไม่ยากสำหรับน้องเกินไปเพราะพี่ก็เป็นห่วงน,น้องว่าถ้าเกิดน้องพี่ให้เยอะเกินไปเนี่ยบางทีน้องอาจจะรับรับมันไม่ไหวนะน้องจะรับมันไม่ไหวและใครน้องก็จะอะาระน้องก็จะํำไม่ได้น้องก็ํำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างใช่ไหมถ้าเกิดมันยากไปน้องก็ํำไม่ได้พี่ก็เลยไรเอาให้มันกลางๆแต่ว่าไม่เยอะเกินไปนะเพราะเดี๋ยวน้องจะเดี๋ยวน้องจะมึนนะครับน้องโอเคก็ตอบข้ออะไรครับน้องข้อนี้ข้อนี้ก็ตอบข้อมีเอบีเด้นมีพาร์ทโฟมมีก็สิบอันหนึ่ง ก็ตอบอันนั้นแหละครับนะเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วอะคำอันนี้มนัมนมีความหมายที่อะไรเราเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะว่าคำอันนี้มนัมนมีความหมายใกล้เคียงกันนะครับโอเคจบคำในข้อนึงแล้วต่อไปไปดูต่อเลยที่ข้อ20ครับ